ถัดมาครับ
อ่าสวัสดีครับ อันนี้มาดูคลิปจากงาน จี โอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
โอเค
อันนี้เป็นการต่อสู้ระหว่าง
คุณ
คุณภูเขากับคุณบ๊วยนะครับ
ธนาวุฒิอมรไพโรจน์
คุณภูเขาใช้ deck เอ่อ Divine Knight ของชุดทักซิโดนะครับ
คุณทะ
กับคุณบ๊วยใช้ deck
ธนาวุฒิอมรไพโรจน์
Therion มิโนทอร์นะครับ มาลองดูภูเขา
คุณธนาวุฒิ
turn แรกนะครับ
อมรไพโรจน์
เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
แข่งอยู่แข่งอยู่บอกจ้ะแข่งอยู่บอกจ้ะ
ร่าย
ต่อ main event นะครับเหลือเวลาการแข่งห้านาที
เดอะโป๊ยไก่
สองโชว์
ครับประกาศ
โชว์ Divine Knight
ดีไวไนท์สองใบ
main event นะครับเหลือเวลาแข่งห้านาทีนะครับ
สองใบ
แล้วก็เอาหงอคงเข้ามา
เปิดงอคงเข้ามาครับ
คง
ใช่แล้ว
เป็นลาย
ถัดมาครับคุณ
ทำอะไรต่อครับ
วันนิดาอ่องเอิบ
ใช้ไป
คุณวันนิดาอ่องเอิบ
สอง เอ็ม พี
อยู่ไหมครับผู้ร่วมงานครับคุณวันนิดาอ่องเอิบครับผม
ลงตัวใหม่ครับ
คุณวันนิดาอ่องเอิบ
ตัวใหม่ครับ ตัวนี้ไล่สาม ลงมาแถม
เงียบกริบเงียบกริบ
ดีวายไนท์ในมือ
อืม
อ่าไล่ฟรีดีไวไนท์หนึ่งใบในมือ
เงียบกริบข้ามแล้วครับคุณวันนิดาอ่องเอิบ
ลงมาต่ออีกตัว
ผ่านราคาอยู่หลังหมดเลย
ตัวใหม่เช่นกันครับ
ถัดมาครับคุณรังสิ
ตัวเร็วสาม
อ่านก่อนอ่านก่อน
มันมาลีแย้ม
วันนี้ลงแถมบวกพลังหงอคงเอ็มพีลบ
คุณรังสิมันมาลีแย้มครับผม
คนนี้บอกว่าดีไวไนท์เข้ามาได้การ
อยู่ไหมครับ
โดยต้องอ่านเทคก่อนนะตัวใหม่ครับ
ตีแล้วก็ได้ได้ได้ไม่ตายจากการต่อสู้แล้วบวกพลังแว็บ
งงครับ
ท่านก็ซันนี่แหละ
หนึ่ง
บ๊วย อ่า
ถ้าใครสู้กับดีไวไนท์สูญเสียอบิ
ตัวตัวน้ำนี่ลบ เอ็ม พี ก็ใช้สกิลให้หงอคงด้วยนะครับ
อ่ามีหงอคงเรียกตัวเองมาเฟีย
หรือว่ามันจะจ่ายหนึ่งเลตัวเองก็ได้สองคอสได้
ใช่แล้ว
เซตไลน์หมด
ให้หา
บ๊วยตามสูตรนะเธอลง หาแอสเทเรียนขึ้นมือ ไม่ใช่ แปลว่ามีแอสเทเรียนอยู่ในมือแล้ว ลงทิ้ง monster ไฟ
อ่ะ ถัดมานะครับถัดมา
ให้ให้ให้เสิร์ชเลย
เด้งเข้ามา
โอเค
สองใบเลย
คุณสุวิทย์
ส่วนกระเซเทเล่ขึ้นมือครับ
คุณสุวิทย์บรรดารัตน์ครับ
สองใบ
ใช่เลย
ลงไกเซอร์เทเรียนเอา
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า
ไกเซอร์เรียนในกองลงชาย
ศูนย์สี่สี่
ว่าจะเอาใครลง
ให้ให้ให้
อ่าถัดมาครับได้แก่คุณธนกรแซ่อิงแซ่
โซล่าเทเรียนครับลงชาย
เด้งเข้ามา
อึ้ง
แล้วก็แถมเทเรียนครับเด้ง
ครับผม
คุณธนกรแซ่อึ้ง
เทมเมอร์ ใช้หมดเจ็ด เอ็มพี
ก่อนหนึ่งเรียกตัวเอง
อยู่ไหมครับผม
ก่อนผ่านภูเขาใช้ skill หงอคงแยกล่างครับ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
เรียกตัวเองออกมาครับ
สองเรียกตัวเองอีก
สองตัว
ถัดมาครับ คุณพลกฤษณะพริ้ว
ตอนนี้พวกเราใช้ไปทั้งหมดสอง เอ็ม พี นะครับก่อนผ่าน
อ่าตัวการ์ดหนึ่งใบ
แสง คุณพลกฤษณะพริ้วแสงครับ
ได้หงอคงมา
อยู่ไม่เอ่ย
แล้วยังไงต่อครับฝั่งนี้
โอเค
ต่อยัง <laughs> ยังสงสัยอยู่
เวลากำลังกินแพ็คครับ
ดูครับวิธีทำเกมครับ
สี่ก๊อก
ใช้ skill งอคงครับเรียกตัวปุยไก่ตัวที่
เบอร์โทรศัพท์
คนนี้เข้ามาในสนาม
สองออกมา โดยเก็บตัวเองสองใบนะครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เอางอคงตัวเดิมออกมาครับ
ถือโป๊ยไก่โชว์
สองใบได้หงอคงอีกตัว
ถัดมาครับ
ผมเชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามคงงงแน่นอนเหมือนเจอเด็กลุม
ได้แก่คุณ อนุชิ ศิลารักษ์
เลย อืม
โชว์สองใบนี้นะ
เด็กนี้มี
ไม่ได้แข่ง
อ่ะตีข้ามลายได้จากตึงไว้จ่ายครับหงอคง
อ้าวทำลาย เอายกอบีก่อน
ศูนย์แปดเจ็ด
ตีไปโดน
อ่านโฮลี่เวิลด์ครับ
โดน Changing อ่า
โอลิเวอร์ยกอบี
จริง
Holy World ยกเลิก Ability ทำให้ต้องตีข้างหน้า
อ่ะถัดมาครับถัดมาถัดมา
แก้ โดนเนียรี่ครับสุดท้าย
คุณ
รอนะบี อ่าผ่านแล้ว
โอ้โหมีแต่คนลายมืออ่านยากครับ
โดนตีตัวหน้า
สำเร็จครับสำเร็จ
อุ้ยคนนี้นี่นี่อ่านง่ายคุณณัฐภาคลาม
ได้โฮลี่เวอร์
คุณณัฐภาคลาม
ตายไปหนึ่งตัวครับ
ได้รับรางวัลแพ้ครับผม
แล้วคุณคุณบ๊วยจะได้
ผ่านแล้ว
The World ขึ้นมือหนึ่งใบ เลือก Changing of the World ครับ เป็นท่าของ Mythic Set the World นะครับ เติมการ์ดในมือได้หนึ่งใบ
หาเชนจิ้งขึ้นมือเนาะ
เอาละครับ
ไป
ตอนนี้
อะไรดี ลงล่าง
อีกรอบครับ
สงสัยสงสัย
ใหญ่ครับว่าตัวนี้ตายไปแล้วเกิดอะไรขึ้น จะงงอยู่ครับอยู่ดีอยู่ดีเป็นไร
แต่ แต่ก็
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้สู้หนึ่งคน
น่าจะ ตกใจอยู่ครับ
คนนี้สู้ด้วยต่อสู้ด้วยสูญเสียอบี
อย่างน้อยมีตีไปมีหงอคง
คนนี้ยกอบีอยู่ไม่ได้ไม่ได้
แยกล่างมารับได้แน่ๆ
อ่ายกยกเลิกอ่าคนนี้สูญเสียอบี
มีคนพลังเยอะวิ่งหนี
ยกเลิกบีเหมือนกันกันไม่มีอะไรละ
มาแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับตัดสินแจ้งผลได้เลยครับ
ท่าไหนดีเป็นซาซาร่าเทเรียนครับ ตี
ตีนะครับ
หมดเวลาการ
ตี
เรียน
แข่งขัน main
ห้าหกตี
สวน
event
สอง
ตี
นะครับ
ไทม์ป่ะ
ไข่
นะ
บอกแล้ว
อ่าหนึ่งหนึ่ง
มีเบสศูนย์กันสวน
ก๊อป
เอาใช้หงอคงออกมาบล็อกครับ
ถัดมาครับ คุณนี่เลย
กันตี
แซก
นี่คุณ
ให้จั่ว
ฉัตร
โอ้ยไม่แก้ต่อครับ
วัฒน์บุญมาก คุณฉัตรวัฒน์บุญมาก
ขอโจไปหนึ่งแล้วลงซูเพิ่ม อันนี้เธอเด้ครับลงมาเล่นคาซาร่าตัวที่สอง
อยู่ไหมครับ คุณฉัตรวัฒน์บุญมาก
รวมล่างแล้วป่า
โอเค
เขา
คุณฉัตรวัฒน์บุญมาก
ของภูเขา
เราต้องจับตาดูครับว่าภูเขาจะทำยังไงครับเนี่ยครับเกม
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
ข้างหน้ามีตัวตีพร้อมสองตัวครับสามตัวสี่ตัวเลยทีเดียว
ผมว่าดูจากสนามตอนนี้นี่ตีไปก็ตายเปล่า เพราะฝ่ายตรงข้ามยังเสิร์ชเชนจิ้งขึ้นมือกันที่นี่
คุณทักขวัฒน์ วิสุทธิ์โปติกรครับ
แต่ใช้แล้วหนึ่งเอ็
ใช้ไปหนึ่งละ
ผม
มพี
คุณทักขวัฒน์วิสุทธิ์โปติกรครับผมอยู่ไหมครับ
ต้องดูครับว่าเด็กนี้มีตัวใหม่กี่ตัวนะครับมีสองตัว
คุณทักขวัฒน์ วิสุทธิโปติกรครับ
ขอยกอบิ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
อ่า มาละ skill ก๊อปปี้ครับ
สองสามก๊อป
ตอบตัวสีม่วงนี้ครับออกมา
คุณมารุตวงพระรามครับ คุณมารุตวงพระราม
ออกมาครับเป็นตัวที่สอง
คุณ
แล้วก็ยังใช้หงอคงแยกล่างต่ออ้าวโดน
สี่เรียก
knock up ครับ
เอาอัพครับ
ใช้ไปสี่ เอ็ม พี
อ่า
โลล่ายี่ฝ่ายตรงข้ามเอา
ประกาศจาก main event นะครับ
เอาขนฟีนิกซ์ยิงได้
ขอให้เดินมาแจ้งผลโดยด่วนเลยนะครับ
เอาไหม
เพราะว่าตัดสินครบทุกคู่นะครับ
ลองดูครับ
อ่า
ประกาศจาก main event นะครับ ขอให้แจ้งผลโดยด่วนด้วยนะครับ
ฟีนิกซ์ไหมขนฟีนิกซ์ไหม
มีจุดประสงค์หรือเปล่าครับอยู่ดีไล่ล็อกอัพก่อน
มังกรสี่เรียกแล้วไม่ให้
ครับยังเหลือพีเยอะขนาดนี้
<coughs> ห้าห้าเรียกให้
หรือจะหรือจะล่อหรือจะล่อขนฟีนิกซ์ออกมา อ่าเอา
ห้าหกเวิร์ดออฟไฟ
ภูเขาแก้ก่อนครับเอา Word of Fire ครับวาร์ดเรียก Word of Fire จะมาแก้ Lock Up
เรียกนิวโฮปก่อนครับ
อ่าเอาวัดเรียกนิวโฮป
วาร์ด New Hope
อ่าถัดมานะครับถัดมาถัดมา
Fire โดน Changing Change the World ครับ
ได้แก่คุณ
เชโดโวในมือด้วย
ล็อกตัวเอง
คุณสดุด
เจ็บอียู่ช็อตนี้
ปานด้วง แข่งอยู่
เอาโลกอสมือ
บอกครับ
เขายอมครับ ไม่ขัดขวางครับ
เหลืออีกสอง
ปล่อยให้ล็อกอัพคาสนาม
กำลังใช้ skill อยู่
ก็ตาย
เจ็ด
ไล่คัพออฟทูไมครับ ยิง Lock Up
ถัด มาครับ คุณ
ยังไม่ยอมใช้ขนของฟีนิกซ์นะครับ
ธานนท์ก่อเกียรตินาราครับ คุณธานนท์ก่อเกียรตินาราครับผม
ได้เรียกเนาะ
อยู่ไหมเอ่ย
โอเค
อ่า
ให้สำเร็จครับ Lock Up ไม่สำเร็จ
อ๋อครับภูเขายืน defense line หมดอีกแล้ว
ผ่านละ อยู่ defense line หมดเลย
นี่เป็น tactic เลยครับ รอให้ฝ่ายตรงข้ามวิ่งมาตี
ขู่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 ด้วยคือหงอคงสามารถแยกร่างออกมาข้างหน้าได้
มีโทรศัพท์
ฝั่งฝั่งตรงข้ามนี่จะเรียกนะครับ
ขอย้อน
อ่า
โทษนะอยู่อยู่หน้าแหละ
ขอย้อนยืนห้าครับ
ถัดมาครับถัดมา
หน้าตัวหนึ่งห้าหกตีเนาะ
บอกว่าตีไปนี่ค่อนข้างจะ safe
คุณประกาศรายชื่อห้าครับ
แต่คนนี้เป็นศูนย์ พลังแปด อ่าก็คือเป็น
คุณพระนิสร
สี่ใช่ไหมเป็น ไปสิบยี่สิบ
พลังน่าจะ
ช่วยดำรง
สอง
เยอะอยู่เหมือน
สกุล
แต่ยี่สิบสอง
กัน
สีฟ้าที่บวกสองจุดครับ
คุณ
ตามเลเวลสองในสนาม
พระนิสรช่วยดำรงสกุลครับผม
เออบวกอีกสองใช่
สิบกว่ายี่สิบกว่าจุดนะครับ
อยู่ไหมครับ
คือปืนไก่นี่ตัวละสี่จุด
คุณพระนิสร
อืม
ช่วยดำรงสกุลอยู่ไหมครับ
ตี
คุณพระนิสรช่วยดำรงสกุล
สอง skill แองเจิลศูนย์หนึ่ง คนที่เลเวล
อ้าว
อ๋อภูเขา
มากกว่าตี
โดนตัวใหม่ครับ
ไม่อยู่ขออนุญาต
ตัวใหม่
รวมร่างเลย
ข้ามอีกแล้วนะครับ
แล้วก็บวกพลังตามเลเวลรวมในสนามผม
skill เข้ามา
ถัดมาครับ
ก็จะเป็น
คุณ
สองนะ รวมร่าง
เอฟเฟกต์คนนี้ครับบอกว่าเมื่อฝ่ายเรา
พระวิทย์แก้วสี
เลเวลสี่พลัง
โจมตีสามารถเอา
บุญ
ทุกใบ
มันออกมาจากกองนะครับแล้วก็สั่งรวมร่างกับตัวที่โจมตี
คุณพระวิทย์แก้วสีบุญอยู่ไหมครับ
แล้วบวกพลังตาม
ยี่สิบ
เลเวลรวมในสนาม
แอทแทกสามห้า
อ่านะว่าเป็น
ผู้ร่วมงานครับ คุณพระวิทย์แก้วสีบุญ
ตัวที่ใหญ่มโหฬารงานสร้าง
ไม่ตายครับไม่ตาย
คุณพระวิทย์แก้วสีบุญ
ออกอยู่ ไปยี่สิบอยู่
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะครับ
ไปสองละ เข้า turn
โอ้ภูเขา
ขอโทษนะมันมีมังกรอยู่ลืมไปเอามังกรออก
เอาเดฟติกมังกรออกเป็นเล่นในมังกรนะครับขอหยิบขออนุญาตหยิบเซตมังกรออก
ออก แต่แต่ว่าเอาเอาเอาให้มันเคลียร์ดีกว่า
โยขึ้นมาตกใจครับเป็นทางก็หลอก
ถัดมานะครับได้แก่คุณ
งงเลยเมื่อกี้ดิ
เยอะเลยเยอะเลย
เลยนะครับ เพราะว่าเจอมีตัวแบบนี้โอ้โห
ได้แก่คุณมงคล
ตกใจครับฝ่ายตรงข้าม
ไพจิต
ตีไม่เข้าครับอยู่ดี
ประภาพรครับ
ถ้าไม่ใช่เด็ก Therion นี่
อยู่ไหมครับ
วิ่งไปตายแน่นอน
คุณมงคลไพจิตประภาพรครับผม
การ์ดหนึ่งใบโจทย์ละหนึ่งใบจุดใบหนึ่ง
อยู่ไหมเอ่ยคุณมงคลไพจิตประภา
อ้าวแยกล่าง
เบรกเบรก
พร
เอายี่สิบสองอยู่
ก๊อปอีกแล้วครับ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้ว
สี่ก๊อป
ก็ใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับก๊อปเอา
ให้ไหม
ถัดมาครับคุณ
ตัวไล่ฟรีในมือออกมา
ดูเขาว่าจะไล่หรือยังครับตัว
ขอแถม
ได้เจ้ามาริเซียมาตัวนะครับ
คุณณัชพล ดำบุญเทิดครับ
ลาก
ลบล่าง
คุณณัชพล
ครับดูว่าจะทำยังไง
ดำบุญเทิดอยู่ไหมครับ
เจ้าน้องมาริเซียจะทำ combo กับหมอคุงนะครับคือ
คุณณัชพลดำบุญเทิดอยู่ไหมครับผม
ก่อนผ่านก็จะแยกล่างใช้นี้ให้หมดเข้า turn มี เอ็ม พี สี่
อืมทำอะไรดี
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วครับ
ไม่ได้ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ศพเพราะว่าคนนี้พลังเยอะกว่า
คุณอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
อะไรนะครับ อ๋อไปเป็นใบรองก็ต้องตีตัวหลักแทน
อ่านไม่ออก
อ่า
ครับ
อ่านไม่ออกสักคนเลยครับคุณณัฐพลพุ่มทองอยู่ไหมครับ
เอาครับตอนนี้
อ๋อมาตีใบรองได้
คุณณัฐพลพุ่มทอง
ระหว่าง
ตอนนี้กำลังต่อรองกันอยู่สองคน
พักแผน
ถ้าอย่างนั้นต้องแก้ให้ตาย
อ่า
แก้ตายห้าหก
ดีแก้ครับ
ห้าหกเอาเอานิวโฮปครับ แต่เงี้ยไม่ต้องทิ้งใบหนึ่ง
ถัดมานะครับได้แก่
คือตอนนี้ น่าจะเป็นการ
อ่า
คุณ
ขอย้อนอยู่เพราะว่าตีใบรองได้นะครับ
แล้วแล้วตอนนั้น บวยใช้หมดพอดีเนาะ อ๋อ
ดูครับ
อ่า
ว่าจะยังไงครับสองคนนี้
งั้นก็
คุณสิริกมลหอมสุคนครับ
แอมเบอร์โดนผลฟินิกยิงครับ
อ่าแก้
คุณสิริกมลหอมสุคนอยู่ไหมครับ
อืม
คุณสิริกมลหอมสุคนอยู่ไหม
ครับขึ้นมือครับไม่ต้องตกใจนะ
อ่าคน
เอ่ย
ครับคือเขาขอย้อน step กันอยู่นะ
นี้คนนี้ไปอยู่นี้ก่อน
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีก
ลงล่างแล้วกัน
คือตอนนี้กลับมาย้อน
แล้วนะครับ
step ที่ Therion ตีนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปตีใบรองได้
ไปสองอ่าสามสี่
ถัดมาครับคุณยอดประพลสุขเสวต
ขอคิดก่อน
ดูครับว่าจะทำยังไงนะครับ
คุณยอดประพลสุขเสวต
ดีดีจะ
อ่าภูเขากำลังงงครับกระโดด
อันนี้เป็น trigger นะมันบวกถาวร
กระโดดมาครับแต่ฝ่ายตรงข้ามยังตีเข้า
ยิงปะล่ะ
ถึงขั้นงงครับเพราะว่าหงอคงพลังหายเหลือแปดเหมือนเดิม
ถัดมานะครับได้แก่
ตีตัวรองได้
คุณโชติภาค
กระโดดมาลงล่างก็โดนตีตัวรอง
วสุมงคลครับ
ตอนนี้ภูเขากำลังตกใจครับว่ากระโดดมา
คุณโชติภาควสุมงคลอยู่
โดนขนฟินิก
โดนผลฟินิชครับ
ไหมครับ
โดนขนฟินิกยิงภูเขาถือแต่
จะใช้โค้งไหมครับ
แก้ไงดีแก้ไงดี
ถือพกอยู่ในมือใช้ไหมใช้ไหม
ถือไว้หลาย turn แล้วครับ ยังไม่งัดบนมาครับ ดูครับว่าจะทำยังไง
ขออนุญาตขัดจังหวะบนเวทีสักครู่นะครับประกาศจาก
แต่ตัวนี้หยิบใช้ดูครับเห็นนิวโฮป
main event นะครับ การแข่งขัน main event รอบที่สามจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับขอให้ผู้แข่งขันประจำโต๊ะแข่งขันได้แล้วนะครับ
สามารถเลือกวิดดอมได้ครับใบนี้ ยังไม่ใช้นะครับ
ประกาศจาก
ใช้แต่ตอนนี้ต้องแก้ตีเบสศูนย์กันสวนก่อนนะครับ
main event นะครับผู้แข่งขันทั้ง main event รอบเด็กและรอบผู้ใหญ่นะครับขอประจำโต๊ะ
ให้กงเข้ามา
เพราะว่าตอนนี้นี่ฝ่ายเทเรียนได้
แข่งขันเลยนะครับ สำหรับ
อ่า
เปรียบ
ในรอบเด็กรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะ
มากนะครับ
อ่ะคนนี้โดน
ครับ
ต้องบอกอย่างนั้น
โดน
ซึ่ง
เลยเพราะว่าฝ่าย
ยิงไปก่อนซึม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการ
ตีกระหน่ำตีเข้าไปทุก
แล้วกงก๊อปใคร
มอบรางวัลของเด็กต่ออีกภายในสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับรอบผู้ใหญ่ก็จะแข่งต่ออีกสองรอบหลังจากรอบ
turn แล้วเขาจะต้องเสียเอฟ พีมาตั้งรับอ้าวครับ ยอมให้สับ
ตอน
นี้นะครับ
ได้ครับแล้วเอากงลงมาครับบวย
เดียวโฮปห้ามสั่งการ
ต้องดูภูเขาครับจะเอากงลงมาล็อกกงไหม
ถัดมาครับ คุณ
กงเข้ามา
นั่นไง มันมาแล้ว
คุณพวิแก้วศรีบุญครับ
แต่ไม่ได้ล็อกกงครับไปล็อกซาซาร่าเทเรียน
ให้ตีตัวหลัก
คุณภวิแก้วศรีบุญ
ให้ตี
คุณภวิแก้ว
ลงไปลองไม่ได้
ไปลองไม่ได้แต่ก็กันสวนอยู่ดี
ศรีบุญอยู่ไหมครับ
หลักเข้ามาสู่ซับเทิร์นเราต่อ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับผม
ก็เป็น turn ภูเขานะครับ
อ่าใช้ ใช้ไปแล้วสี่ ห้าหกก๊อป
เลือก ก๊อปปี้ท่าเดิม
เอ เขาก็ลืมโชว์แมติก
ใช้ Legend of Malicia เหมือนเดิมนะ
ในไลน์นี้
ถัดมาครับ คุณชยุทธโชคดี
จะทำยังไงต่อครับ
ทำยังไง
น่าจะเหลือเอ็ม พี ไม่มาก
แข่งอยู่หรือเปล่า
และ
ตอนนี้
และเทวดาสองตัวในมือนี่ลงไม่ได้ไม่มีช่องลง
เราเห็นมาตั้งแต่ซับแรกแล้วครับยังอยู่ในในมือต่อไป
อืม
ถัดมา
Main event นะครับ ขณะนี้เวลาสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะ
นี่ฝ่ายภูเขานี่คือต้อง
เจ็ดแปดก๊อป
ครับเวลาแข่งขันสี่สิบนาทีนะครับกำหนดเวลา
ตั้งซิลนะครับเพื่อมาสู้กับเทเรียน
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เป็นฝ่ายโดนกดครับอยู่ตั้งแต่ซับแรกนะครับ
ก๊อปคนนี้แหละ
เหมือนเดิมนะครับเป็นชุดราวนะครับหมดเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับนะครับ
ก็ นี่พยายามแยกล่าง
จะเดินไปตัดสินผลให้
เสิร์ช
สองใบเดิม
แต่ละคู่นะครับ
มาเรื่อยๆครับ
เริ่มแข่งได้เลยครับ
ก็
นะโอ้ยไก่หัวคงมา
ใช่มันยังไม่ได้ลงมาผ่านแล้วครับ
ใช้ซิลเพิ่มเรื่อยๆ
ไม่กล้า
ถัดมาครับ
ต้องดูเขาว่าจะหยุดเทเรียนยังไง
คุณ เบญจพลวชิราสุริยาครับ
บวยนี่จั่วไม่ติดสองใบแล้ว
อ่ะเหมือนชื่อเหมือนเหมือนเคยเรียกชื่อนามสกุลไปแล้ว
แล้วก็สั่งตีอย่างเดียวเลยนะครับ
แน่นอนครับตี
คุณเบญจพลวชิรา
มาแล้วครับ
เป็นท่าไหนครับ
สุริยาครับ
ลองดูครับต้องดูครับ
คราวนี้
อยู่ไหมครับผม
มาแล้วครับไคเซอร์เทเรียนตี
ไม่ยกครับไม่ยก
คุณ
เลยครับ
เจอตีเลยครับสองไทม์
เบญจอ๋อ อ่ะ
อีกชัด
เออ
ท่านี้เป็นท่าที่แก้ยาก
เบสศูนย์ป่ะ
ถึงว่าทำไมชื่อคุณ
มากนะครับถ้าจะเอาไคเซอร์เทเรียนตายนี่ต้องถึงสองใบเลยทีเดียว
จำชื่อได้แล้วครับ
กี่ไทม์กี่ไทม์
ดูหน้าก็จำได้แล้ว
เพราะว่าด้วยเบสสิบเจ็ดวีคัทแล้วยังมีการสวนนะครับ
ไม่มีการเตรียมแต่อย่างใดนะ
ไว้ใต้ไว้ใต้
เพราะว่าเขาเขียนชื่ออ่านบอกง่ายมาก
ไทม์ที่สองหนึ่งสกิล
เราใช้ skill ครับเรียกตัวที่สองมาบล็อกนะครับ
ถัดมาครับคุณ
เฮ้ยไม่ใช่สิไม่กลับไม่กลับ
ภูวดล
เป็นหมอคงมาบล็อก
แสงทีวงศ์
ต้องดูว่าจะปล่อยตายไหมครับตัวนี้
กันตาย
คุณภูวดลแสงทีวงศ์อยู่ไหม
โดน
ครับ
Secret Sentence ครับได้ Secret Sentence นะครับ
อันนี้คือ
โอ้ซิกเกอร์เซนเทนรีมูฟหมอคงอยากตี
คุณภูวดลแสงทีวงศ์
อ่าเพราะว่ามีเพราะว่ามีหงอคงตัวหนึ่งตาย
ข้างหลัง
ใช้ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่อยู่ขออนุญาตผ่านนะครับผม
หนึ่ง
แย่ครับเอา
สองสาม
คอครับ
คอร์สยกเลิกซิกเกอร์เซนเทน
บวยเนี่ยดูเสียดายอยู่ครับ
โอ้อยากได้ข้างหลัง
ถัดมาครับ
ยังอยากได้ข้างหลังนะฮะ
คุณ ภัทรพงศ์กวงสุด
ดูครับทำยังไงโอ้
อ่า
คุณภัทรพงศ์กวงสุด
แต่ตีไม่เข้าครับตีไม่เข้าก็ตั้งเกมต่อ
อยู่ไหมครับ
แล้วทำไมไม่เข้าครับ
คุณภัทรพงศ์กวงสุดอยู่ไหมครับ
พลังเยอะ
มันโดนวิคัทป่ะครับ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วครับ
เอ๊ทำไมไม่ตายครับ
ถัดมาครับคุณ
มันก็เป็นปริศนาอยู่ว่าทำไมถึงไม่ตาย
คุณ
ไม่เลยเราพลาดช็อตไหนไปหรือเปล่า
มีพีมีห้า
ครับ
ใช่อันนี้ก็
ตายก็ไม่ตาย
สองก๊อป
เออแต่ว่าไม่ตายนะครับ
คุณณัฐพลนอกกระโทกครับ
เกมต่อครับภูเขาเอา ได้แถม ตัวไรฟรีใน
แข่ง
เอา
มือลง
อยู่
มาลง
มาได้แล้วครับ
ลง
บอกฟังด้วยครับแข่ง
เทวดา
ลงมาแล้วครับตัวที่หนึ่งครับ
อยู่
เด็กวุฒ
ตัวนี้มีเมติกตั้งโตนะครับคอยลอสเก็บการ์ดได้
เรียก
โดยต้องเก็บแสงหนึ่งใบครับและพลังลบเพิ่มสองจุด
เหลืออีกสอง เขาแทบไม่ได้จุดฟิว
ถัดมานะครับ
ใช่ครับใช้ skill ของลงก๊อปมา
สองก๊อปอีก
ได้แก่คุณ
อย่างเดียวเลยครับเยอะ
ล็อกแยกล่างล็อกแยกล่าง
มาแล้วครับตัวที่สองครับออกมาจากกอง
คุณศิระภพบุญศิระนันครับ
แล้วก็ย้ายเมติกครับให้ฝ่ายตรงข้ามลงเลย
อยู่ไหมครับคุณศิระภพ
ล่าง สองตัวละมี skill ลอสสองที
บุญศิระนันอยู่ไหมครับผม
โอ้ยอย่างนี้
คุณศิระภพบุญศิระนัน
ฝ่าย Therion ตีใบรองแน่นอนครับมาท่านี้
บวกคนล่างบวกคนล่าง
เห็นเห็นกันอยู่
ตูนตูนหยิบตูนหยิบนี่หน่อยอะไรก็ได้
ตอนนี้ฝ่ายของบัวใจดีจะไม่นับ
นี่นี่มันมันเยอะกว่านั้นอ่ะเยอะกว่านั้นมาก
ยังไม่ได้พูดเลย
เคาน์เตอร์นะครับเอามานับเม็ด
เดี๋ยวก่อนนะ สรุปยังอยู่ไม่อยู่
โอ้เทวดาใช้ skill แล้วมันจะเพิ่มทีละสอง
อันนี้นี่ก็แล้วกัน นี่บวกไปสองจุดละ
ให้โอเวียข้ามหลังได้
ผ่านแล้วครับ
อ่าคุณบัวใจดีไม่ขึ้นมือ
อ่ะถัดมาครับ
กลัวพลังน้อยนะครับกลัวจะผิดพลาดในการ
คุณ
โอเคโอเคงั้น
เล่น
แทบจะไม่เหลือชื่อที่อ่านง่ายๆ
วางก่อน
สองตัว
แล้วครับ
ผ่านแล้ว
ดูครับว่าคุณบัวจะทำยังไงนะครับเจอเทวดาสองตัว
คุณ คุณพงศธรวงศิริครับ
ตอนนี้ถ้ากับว่าฝ่าย
คุณพงศธรวงศิริอยู่ไหมครับ
ภูเขานี่ประหยัดไม่ติดบนมือไปสองใบเลยทีเดียว
คุณพงศธรวงศิริครับ
ดูว่าเป็นใครครับ
เป็นซาการะ Therion ครับ
เปิดครับแล้วประกาศยิงออก
อ๋อโยน โยน แล้วไทยมือครับ
ล่างก็แก้ยากนะครับลงไป
อ่าถัดมาครับผมได้แก่คุณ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 
แล้วยังไงครับคุณบวย
นี่เลยอ่านง่ายคุณว
ต้องดูครับว่ายอมหรือเปล่า
เลศ สุวรรณเพทา
สามสี่ skill ลอสคนนี้ เอากลับกอง
ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้น
ตีร้อนก็ได้
ชนะได้พอยกมือปุ๊บ
ตอนนี้ครับใช้ skill
อ่า skill
คุณชนะ
นะครับ
คนนี้ครับ
เลย
skill เก็บลอสครับ
เอาบวกปีคนละสอง
ลอสโรฟินิก
อ่ะถัดมานะครับได้แก่คุณ
ห้าหก
ใช้ skill นิวโฮปไม่ใช้ครับเสิร์ฟวิดดอมขึ้นมือ
อ่านิวโฮปเลือกวิดดอม
คุณสันติกาย
เลือกวิดดอมเลย
คามิน
เอ้ย
คุณสันติกายคา
แล้วยังไง
ไม่
มิน
ครับใช้ไหมไม่ใช้ครับ
ไม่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 ต้องไม่ต้อง
อ่าน
กลับมา
ไม่
นามสกุลถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช้ครับ
สอง
ครับคุณสันติกายคามิน
ไม่เตะร้อนไม่เตะร้อน สอง
อยู่ไหมครับ
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
อ่ายังไม่เตะร้อนครับ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
นี่ขอย้อน step นิดนึงเขา
แต่ อ๋อ
สี่ล้อสกิล
อะไรครับไปนั้น
ถัดมาครับคุณ
เออคือคุณภูเขาใช้แวมไพร์มูนและโดน
จตุรงค์สุพัฒนศิลป์ครับ
เทวะสุขาวดีใช้ skill ในชายจริงครับ เลยเอาโลกอ
อ๋อ
คุณจตุรงค์สุพัฒนศิลป์ครับผมอยู่ไหมครับ
สมาล้อ skill เทวะสุขาวดี แล้วก็โดน freeze สำเร็จ
ก่อนผ่านห้าเรียกตัวเอง
คุณจตุรงค์สุพัฒนศิลป์
เขาได้ search นี่ขึ้นมืออีกใบแล้วก็แยกร่างหงอคงครับก่อนผ่าน
อยู่หรือไม่เอ่ย
ไม่ได้สตีฟเสิร์ช
คุณ
เจ็ด
แวมไพร์
จตุรงค์สุพัฒน
กับกองล็อตหนึ่งใบ
โอเคครับ search แวมไพร์มูนมารอ
ศิลป์อยู่ไหมครับ
freeze ต่อ
ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะครับตอนนี้เหลือมีแพ็คอ
ถ้าจะบุกนี่จะโดนแวมไพร์มูน
ที่แปดเรียก
ยู่
รัวๆนะครับเต็มที่ถึงสี่ครั้ง
ตัวเอง
ห้าซอง
ต้องบอกว่าเจ็บอยู่นะครับถ้ายิงไม่ได้
เอาคนนี้ดีกว่า
เพราะคนนี้มันยกเลิก มันร้อนด้วยบีบแค่
ครับผมนี่บวกไปสามละ
ก็ใช้ไป
คนนี้จะบวกไป
น่าจะสี่
ถัดมาครับ
น้อยกว่าคนนี้หนึ่ง
สี่อาร์
คุณ
พี แล้ว
ริข
เขาเทิร์น เอ็ม พี บี
ทา
จะใช้เกิน
สี่
รินนราแย้ม
ครับแต่ได้เมอริเฟียกลับมาเป็นสี่อาร์
คุณริขทารินอ้าว
พี
น้องการเหรอ
ตั้งเกมมาแล้วครับตัวที่สาม
ลงได้สามตัว
เกต
ตัวสามตอนนี้นี่
มีอยู่สี่
ถัดมา
จะพลังจะไม่เยอะนะครับแต่คือเป็น
อยาก
ห้าหกครับ
skill แก้ได้สาม
ต้องบอกว่ากระแสเนี่ยเริ่มกลับมาทาง ฝ่าย Divine Knight แล้วครับ
มีเมอริเฟียตัวนะ ก็
คุณธ
พิตี้ก็ทำงานเหมือนกันนะครับตัวเดียว
ีระ ธีรวัฒน์
เดียวนะครับ
พิทักษ์
เอาไว้สองตัวเลย
เขต
มีสองตัวนี้ไม่ไม่ไม่
ขัน อะไรในทำนองนี้ครับ
หมายความว่ากลับมาจะมีแปดนะครับมีสี่เหมือนเดิม
คุณธีรวัฒน์ พิทักษ์เขตขัน
อืมมี
อยู่ไหมครับ
ตัวตั้งสนามถึงสามตัว
เริ่ม บวยตีไปนี่
เจ็ดเรียก
แก้ตายได้เลย
หลายๆคนครับเคยเจอพิษสงของเทวดายูนิคอร์นมาแล้วนะครับ
รวมล่างผ่านแล้วครับ
ในเด็กยูนิคอร์นเมื่อก่อนนะครับโด่งดัง
ไม่ได้แล้ววะ อยากตีจังเลย
อ่ะถัดมาครับเหลืออีกหนึ่ง
จริง
ต้องบอก
สองแล้วก็ผ่านนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
อ่าดีเลยครับ
อ่านไม่ออกเลยครับอันนี้ไม่อ่านเลย
ต้องบุกครับถึงค่อยเข้าไม่งั้นแย่แน่
อ่านไม่ออกสักอัน
ไม่งั้นเสียเปรียบแน่นอนครับสภาพบอลกันอยู่นะครับ
ถัดมาครับคุณสุชิต
ยังไงครับคุณบ๊วย
กุลบรรทมศิลป์
จับไคเซอร์ Therion มาหลายทีแล้ว ยังไม่วิ่งสักทีครับตัวนี้
คุณสุชิต
ดูคิดแผนอยู่ครับ
กุล บรรทมศิลป์ แข่งอยู่บอกจัด
มาครับสั่งตีแล้วครับเลือกตีใบรอง
ตีใบลองได้จาก
ลองครับ
อารอดอบีปุ๊บคนนี้ก็จะแซกแล้วเมศูนย์
ตีใบรอง
มันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มีแซกคนนี้ตี
ถ้าแก้ตีใบรองโดน
ถัดมาครับ
อ๋อ
ตีข้างหน้าวิทัศน์
คุณ
แต่มันมีทัด
ฟีดทีครับ
ตีอีกทีครับ
ฟีดเลยฟีดเลย
บวยจับชายอีกรอบใช้ skill ครับ
คุณ
โฮ
เป็น
คุณ
ลี่เวิลด์นะครับ
โฮลี่เวิร์ครับมูฟ
คุณ อ่านไม่ออกเลย
รีมูฟสกิลไม่ใช่รีมูฟ
สำเร็จมันมีดีเฟกต์
รีมูฟ
ใช่
อ่านไม่ออกสักคนเลย
รีเฟคชั่นมูน แล้ว
เอาละครับ
แย่แล้วโดน
ถ้า
skill ในชายเล่นงาน
ถ้า Reflection Moon โดน remove จะเกิดอะไรขึ้น
คุณ
อ๋อต้องบังคับไป search
ทิติพงษ์นิ ธิ
The Moon ใบใหม่ครับคือถ้ามีอีฟอยู่น้องก็บังคับ
อธิการ
search อีฟ
เอ๊ะผมพูดไปแล้วคนนี้
แล้วถ้าเกิด search อีฟขึ้นเข้ามาเนี่ยมันจะบังคับอ่าไปใช้เทคไอ้ไล่สองรีมูฟการ์ดในชายหมายความว่าจะต้องจ่าย พี เพิ่มอีกสอง
แล้วไม่ได้อะไรเลย
อ่าครับคือเสียเปรียบแน่นอนครับในในการในจะใช้ถึงสี่พี
เมื่อมี The World อื่นในชายใช้ไม่ได้
ตีบูเวอร์ช็อตนี้
หมายความว่าถ้าจะแก้ต่อนี่ต้องจ่าย พี นำครับเป็นหก
ซองสุดท้าย
ช็อตนี้โดนรีมูฟ
ขอเรียกอีก
Reflection Moon ครับมาแล้วครับ
เขาบอกว่าคนนี้อยู่สำหรับไปเข้าห้องน้ำ
ต้องบอกว่าเจ็บทีเดียวครับ
คุณเพิ่มพงษ์
เจ็บมาก
แย่แล้วว่าแวมไพร์ต้องไล่
ดนตรีรถ
นี่จากสองจาก
อีฟ
คือ
สอง Vampire Moon นะครับ
อยากได้มี
สรุปแล้วได้ไหมอะมาไหม
โดนรีมูฟครับ บังคับ search
อ่ะโดน
มายัง
อีฟครับ
โดน
คือช็อตเนี้ยนะขอบอกว่าเออเขาแก้ไม่ดีครับหลุดแน่นอน
ระหว่างที่แวมไพร์กำลังจะลากอีฟ
อ่าครับ
ลากมาก่อนเลยแล้วกัน
ตัวใหญ่สองตัวแบบเห็นๆนะฮะท่านี้
อ่ามูฟมูฟให้
อีฟครับ
เทไปสี่
มูฟ
มีบัตรไหมครับไม่มีนะ
ก็จะเป็นสี่เท่ากัน
มูฟ
เป็นสี่เท่ากัน
ยังไงก็ตามแต่ต้องจ่ายสองครับ พี
สี่แน่นอนครับในการตีครั้งนี้
ไปแล้วใช้ไปสี่ พีครับต้องแก้ต่ออีก
ปล่อยตายครับ
ปล่อยตายไปหนึ่งตัว
ตัวที่หนึ่งครับตัวที่สอง
โดนใบลองทำสอง
ตัวที่สองครับตัวรองตายอีกตัว
ทำสองไปลองอีกทีนึง เอาเอาตัวไปลองให้หมดเลยอ่าครับ
ใช้ไปแล้วสี่
ตัวก็ใช้ไปสี่เท่ากัน
แต่ช็อตนี้น่าตีตัวหลักมากเลย เพราะฝ่ายตรงข้ามแก้ยังไงเราก็ไม่ตายแน่นอน
จบสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการแจกกิฟต์ของเรา
แก้ยังไงครับตอนนี้โดนเสีย
เอาครับ
Reflection Moon ไปแล้ว
เบรกเบรก
ลงตัวใหม่
ห้าหกลงมารีมูฟคนนี้ รีมูฟมิติหนึ่งใบจากนั้นแอทแทกบวกสามตามค่าไล่
คนนี้ครับบอกว่าลงมานะครับไล่สองนะคนนี้ลงมาเลือกรีมูฟ
ห้า
เบรกเบรกคนนี้ด้วย
ติดหนึ่งใบในสนามนะครับแล้วพลังมันจะบวกสามตามค่าไล่ไปที่หนึ่งใบ
ห้าเมื่อโจมตีฟิวถูกโจมตีลดตามค่าไล่มาสุดของมิติการในสนามฝ่ายเรายกเลิก
ยกเลิกไม่ได้
เลือกรีมูฟลงฟินิก
ยกเลิกไม่ได้
ยกเลิกมิติของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้
ห้าครับ
อ่า
โอเคครับให้มูห้า
แอทแทกบวกไปสิบห้าก่อนคนนี้
เป็น เป็น
อ่า
ยี่สิบหกยี่สิบหกบวกหก
เป็นสิบเอ็ดครับกลายเป็นยี่สิบหก
อ่ายี่สิบหก
เป็นสามสอง
ยี่สิบหกสามสองสามสามสี่สามห้าสามหก
แล้วมีเอฟเฟกต์ครับเมื่อมันโจมตีนะครับมันจะลบ
แล้วก็ฝั่งโน้นลบห้า ห้าหกเจ็ดแปดตี
อ่าพลัง
ยก
ตามค่าไล่มากที่สุดในติดการในสนาม
อ่า ไอ้ลบห้ายกเลิกได้ครับ
ตัวฟินิกอยู่หมายความว่ามันจะตีแล้วลบห้าเลยทีเดียว
เอาวิทันเหรอ
นับว่าเป็นตัวพลัง
ไม่ยกเลิกดีเนาะน่าจะดี
มาก
ไม่ไม่ไม่
โอเค
วิ่งไปตีลบห้าแล้วชนะเลยนะ
ให้เยอะให้เยอะ ตีตีเขาไม่เข้า
เหลืออีกสองเหลืออีกสอง
อะไร ตีไหมตีหรือเปล่า
ดูว่าตีไหมไม่ตีครับ
ตีถ้าตีก็คือ เอ็ม พี หมดนะครับ
คอนในจังหวะสโตกมันดีมากเลยนะ
นี่จ่ายหก
แล้วมันมีท่าตีเยอะ
กระสือไม่ไหว
แต่เมื่อกี้อาเธอร์ดีกูกูที่ว่าบวกสองจริงตอนแรก
ยังไงต่อครับผู้แเขา
เจ็ดแปด skill
ใช้ skill ครับ
เจ็ดแปดหา
โดนแปดครับ
ยูโฮเอา Wisdom ขึ้นมือครับ
หา
โดนอ้าวครับ
มือ โดนล็อก
ได้ไหม
ห้ามเลย
โอเค ผ่านละ
โดน lock up ครับจังหวะนี้ พี หมดพอดีครับไม่ได้เอา ไม่สามารถรอคอยกับ
เอากลับแมว
lock up ได้ เอาเลยบัวจั่วไม่ติดป้ายแล้วครับสองที
สามสี่สามสี่
ตีคนไหน
เอาทักคน
สี่ตี
เขา
สี่
เราเราเลือกเห็นมือภูเขาครับท่านผู้ชม
ส่วน
เออมีเลอาครับบอร์ดแล้วหนึ่งใบนะครับ อ่า
พลังยี่สิบ
ติด lock up อยู่นะครับ
ยี่สิบเอ็ด
หนึ่งใบซ้ำๆนี่
อันนี้เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พลังใหญ่แล้วตอนนี้ โดน lock up ครับ
ไม่ยง
ถ้าโดนลอสก็ยี่สิบเอ็ด
โดนตีโดนทะลวง
ก็ประกาศอีกหนึ่งประกาศ ประกาศอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
ถือเลอาอยู่จังหวะนี้ครับแก้ไม่ได้ครับ
อ่ะบริเวณทางด้านหน้าเวทีครับเป็นการ swinging กับทาง
สองสี่ห้าหก
ต้องดูครับ
Grandmaster นะครับ
เจ็ดแปดเก้า
เราต้องนับพลังเทวดาเทวดาก็พลังน่าจะเยอะอยู่
ซึ่งพิเศษมากๆสำหรับงานนี้นะครับ
สิบเจ็ดไหมเนี่ย
การ swinging ในครั้งนี้เนี่ย
โดน lock up แค่ lock up
เจ็ดกับแปดผมว่าบวกสิบน่าจะถึงนะครับ
จะมี การ์ดใหม่ในชุดทักซิโด
ฮะ
ถืออีกใบครับ
เป็น lock up ครับ
เพิ่มมาด้วยนะครับผม
แก้พลังไม่ได้
สำหรับ
เราเริ่มเห็นสภาพแล้ว
ของ ทาง Grandmaster ของเรานะครับ
บอดแล้วครับสองใบ
จะมีการ์ดชุดทักซิโดเสริมเข้ามาด้วย ใครที่อยากจะรู้วิธี
แก้ได้ไหม
แก้
การ์ด
พยายาม
ได้ไหม
ในชุดทักซิโดนะครับ
คิดครับ
เอา
อ่ะให้มา swinging กับทาง Grandmaster ได้นะครับ
ช่วยคีครับเอาเทวดาร้อนล้อสองที แล้วยังไงต่อ
วิธีการก็ง่ายมากๆครับเพียงท่าน
เทวดาต้องลอดล็อกอัพก่อน
อ่า
โอ้ยเลอาโอ้ลำบากเหลือเกินครับ
ซื้อสินค้า
ไม่ได้ โอ้ย
กับทางบริษัทครบทุกๆหนึ่งพันบาท
คือถ้าล้อซิลสองทีฝ่ายตรงข้ามแก้ทีหนึ่งก็แก้ไม่ได้แล้ว
มีสิทธิ์ swinging กับทาง Grandmaster ได้หนึ่งครั้ง
เอาฝ่ายตรงข้ามยอม
น่าจะแพ้
ครับผม
แพ้แล้วครับ
แล้วล่ะ
ยอมแพ้
ก็ขอให้
โดน
ครับแก้ไม่ได้
ท่าน
ถล่ม
นำคูปอง
ครับโดนตีฝั่งนี้ตายสอง
โอเคครับยอม
มา swinging กับทางสถานการค้าให้เรียบร้อยนะครับ
ตัวครับ ก็คุณบ๊วย
ไม่เป็นไรแหม
ก็ได้สิทธิ์ขึ้นไป ชิงต่อนะครับ
โดน lock up
ขึ้นไปเล่นแวมไพร์บนเวทีครับ
เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ